สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม โอ้โห กว่าจะยกต้นไม้เสร็จนะครับ วันนี้ก็ รับงาน ยก ต้นไม้นะครับ ต้นไม้ที่เพาะชำไว้แล้วนะครับ ขึ้นรถเทรลเลอร์ ท้ายลาดนะครับ เลอหางปลาครับ เป็นต้น นางกวัก ต้นนางกวักสองต้นนะครับ ต้นนางกวักสองต้นแล้วก็มีต้น อันนี้เขาเรียกอะไรนะ ต้นอะไรนะ ที่เรายกเมื่อกี้ พี่ ที่ยกเมื่อกี้ต้นอะไร ที่ยกเมื่อกี้ต้นอะไร
ไม่ได้มองเลยมั้งครับผมไม่รู้
ไหนต้นอะไรนะที่เขา อะไรวะ เขาเรียกว่าต้นอะไรวะ
ผมก็เรียกไม่ถูกเลย
นี่ไงต้นเนี่ยปลูกเยอะมากเลยตามปั๊มมอทอ่ะ นี่เนี่ย ต้นอะไรวะ
จับนี้นะเพราะตลับ
ต้องถามลุงอยู่ไหนอะ เพิ่งเสร็จครับ ลุยกันแบบ จริงๆแล้วมัน น่าจะเสร็จตั้งนานแล้วแหละ มาเจอต้นหนึ่งครับ ตัดลำต้นออกเยอะเกิน ก็เลยยากเลย วางสนุกตัวเองเลย
อยู่บนรถ ของพี่เขาตัวนึง พี่เขาเอาคืน
ไอ้ต้นอะไรนะต้นสุดท้ายเนี่ย ต้นอะไร
ไอ้เรียกมั่งมี
ต้นมั่งมี เริ่มสาขเมรอะไรเว้ย
เล่า
สาเขมรสาไทยเนาะ
เมื่อบ้าน
ต้นอะไรนะ
ภาษาเขมรมันเรียกต้น
เริ่มรีบ
เก๋ ไม่เดิมรีบเดิม ต้น
ภาษาไทยต้นอะไร
ภาษาไทยแหละต้นมั่งมี
ภาษาไทยต้นมั่งมีบ่
ต้นภาษาลาวต้น
ไม่ภาษาที่เขาไปเรียกอ่ะ
ภาษาไม่
อย่างต้นตะยึงนี่นะต้นนางกวักเนาะ
เออ
ครับ แล้วเขาไปเรียกต้นอะไรมั่งมีเหมือนกันนี่
ไหน
ที่เขาเอาไปเรียกชื่อ
เขาเรียกต้นมั่งมีเลย
ต้นมั่งมี
เออ
เริ่มต้นอะไรพี่ชายซักเขมรเราต้นอะไรนะ
ไหน
นี่ต้นเนี่ย
ต้นเดียวขึ้นตะกี้
ขึ้นเมื่อกี้ใบเล็กๆไหม
ต้นสุดท้ายสองต้นที่เขาตัดออก เดิมอี
เริ่มโอยวะ
ตระเมง
ฮะ
ตระเมง
เริ่มตระมิง
เจ๊เคย
เริ่มตระมิง
ไว้ เอ็งเลื่อนรถไปจอดข้างหน้าขึ้นมาบนบ้านก่อนเลย ลางรถของในโมลือเปียสัน
เดี๋ยวตัดกิ่งนี้ก่อน
มันเป็นบางที่ได้เมียน
อ้อยกัดเมเนี่ยกี่สั้น
นู่นไง
หนึ่งเดือน
ตีอ้อย
เติมตระเมง
อ้อยจี้หาลือ อ้อยไปจี้น้องรถอันนี้มือกระแสเพลิงหรือว่าเอ๊ะแตรเมียกระแสเพลิง
โตขนา โตขเน
ยอด
โตขเน
กัดสั้น
สดทำไม
เด้นี่เนี่ย
กัดสั้น
ไอ้โค้งวีเนี่ยนี่นะ
รอ
มันเมี่ยนนี่นะมันเมี่ยนตรองเปียกเกือบเลย
อ๋อ กัดเลย
กัดเลยลูกกัดอ่ะตามเมหนูเนี่ยเมตูตูตัวนี้ก็เมอม
กัดเลยนี่ อาเมะทมนี่ อาตุ้ยนุ่มมวยตะดิ้ง
ตัวดาวลูกกี่กัดใจติด
มันจะสูงกว่าไอ้ตัวนี้นะ สูงกว่าไอ้ตัวบังลมเห็นไหมครับ
ไม่
นี่มันพวกนี่พยายามอย่าให้มันสูงครับ
ผมว่ามันก็ไม่สูงนั่นนะตัดออกสัก30 เซนไว้นั่นน่ะ
กัดใจกัด
ไอเดเดนั่นน่ะ
เสมอนี่นะนี่
กัดอ้อยไปเมียน่ะอ่ะกด เอ๊ะว่าจะได้จับสันของ
นัวใดนู้ตะกัด
แล้วลือตี
นู้ตะกัด
นู่นน่ะ
นั่นแหละ แก้ว
เอาละพอ
รู้นะกรอยอ่ะทมปีรู้นะ
โอ้ยเนี่ย
ว่าทมปีรู้นะ
อ๋อไปเลย
ตรอให้เลย
นั่นแหละ โอ้กัดไกลเหรอ
ดูหอย
ไกลนะพี่
นี่ตัวดันเรากี่กัดใจตี
เห็นบ่
ด้วยเนี่ย ดูให้พา
พอยแจ๋ว
เอาเขารับไปเขาดิเขาอยู่สูง
อันนี้นี่กันมันอ้อยกัดอันนี้นิ้วก็อ้อยกัด จ้าวัดตาปู จ้าวัดตาปู ตะดอกีตาเว้ยอะไรเนี่ยอ้อยกัดนู่ คือเฮียนท่า
อี
เด็กก็เซ็นเนาะ ไปกันให้นะถ้ามากัดมวยหน้าบาน
คุยให้ฟัง9เล่า10
อีกแล้ว
คุยให้ฟัง9เล่า 10
จะเอาอะไรกับผมอีกแล้ว
<laughs>
มีคนเดียวนี่แหละ ถ้าไม่คนด่าก็ได้ถ้าไม่คนชมก็ได้
จริงบ่
จริง ถ้ามีแบบเหมือนทศกัณฐ์นี่จะยกไปปี
<laughs>
เนี่ย เรื่องของเรื่องอ่ะ เขาจะออกได้ไหม
ไหน
รถเนี่ย
ได้
มาทาเรล
บอก
เพราะมัน ไม่ได้มีขับเคลื่อนอันนี้เลย เรือเอ็นหลังนาโคลนตี
ลื่นไหม นี่แหละปัญหา
จานชูก็ออกมานี่แล้วก็ดึงให้เขาใส่เลย
เดี๋ยวเราดูว่าออกได้ไม่ได้ ถ้าออกไม่ได้ต้องใส่ต้องลาก เออใช่ชู
ชูออกมานี่
ออกมานี่
นี่
วนมานี่ก่อนเราออกมาก่อน
เอ๊ะจะด่วนไปไหน
ว้ายเสร็จแล้วก็รีบกลับบ้านแล้วเนาะ
ดูด้วยกัน
โอ้
เวลาเขา
อะไรนี่
จะได้รถนั่นลาก
ผมเสร็จแล้วเลยภารกิจผมอ่ะ
เพราะว่าผมบอกว่าที่เราจะถอยออกก่อนไง นี่เล่น
อันนี้เล่น
ครับอย่างเดียวเพราะว่าที่เข้าไปมันขนาดตัวเปล่ายังฟรีแล้ว
นี่นะ เดี๋ยวเอารถผมออกก่อน ถ้าออกไม่ได้เอาเทรลเลอร์ผมดึงเลย
เพราะมีหูดึงให้นะ
ครับ ค่าดึงผมก็ไม่คิดแพงหรอก
เอา
นี่
มาลากต้นไม้ไม่เคยเจอแบบนี้เลย
ผมก็ยังคุยกับน้องต้นอยู่ว่าโอ้ต้นก็ใส่แค่สองต้นลูก ถ้ามีต้นเล็กอีกต้นก็ใส่ตรงกลางได้
อันนี้ตีน้ำหนักไปประมาณเท่าไหร่
อันนี้มันไอ้ที่เราห่อดินมันใหญ่
ประมาณ
6 ตัน
ประมาณไม่เกิน7
ไม่เกิน7
เขามาเอา
น้ำหนักไม่เกินหรอก
ไม่เกิน
น้ำหนักไม่มีเกินหรอกรถรุ่นนี้มันใส่ตั้งเท่าไหร่50ไม่ใช่นี้
50 กว่า
4 ต้น
ไม่ได้เลยนี่ ฮะ
ของเราออกได้ไหม
ได้บทเรียนแล้วการยกต้นไม้ที่นี่ต้องรับแพงๆหน่อย เพราะว่าเรารับถูกนี่คิดว่าง่ายเนาะ คิดว่าง่ายมันไม่ง่ายเลย
ง่ายไม่ง่ายอย่างที่
โอ้ไม่ได้แล้ว
ตอนในที่เรายกมาจากนานะมันยกต้นเดียว
ใช่
อันนี้มันใส่เทิ
เวลา มาใส่เทิร์นกันอย่างเงี้ยโอ้ยาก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 
เอามาคืน500
โอ้ ขาดทุนเลยเนี่ย
อ้อมไปทางนู้น
อ้อมแล้วผมว่าเทรลเลอร์ออกไม่ได้หรอก ยังไงก็ลื่น
เอ๊ะดึงเอาดึงเอา
ถ้าไม่ดึงเนี่ย
ไอ้รถนี่นะ
เออ
ไม่ลื่นหรอก
ลื่น
รู้เป็นตัวเอลาตรองสเมาไอ้เนาะ
ขนาดแกว่ารถเปล่าเข้าไปแกว่ายังลื่นเลย
รู้ตัวเอลสเมา
ก็ดูอ่ะเนี่ยนี่ใส่ตั้งหนัก7 ตันเนี่ยถอยไม่ได้หรอก
ไม่บางทีน้ำหนักมันอาจจะกดก็ได้
กดอะไร เดี๋ยวเอาเทรลเลอร์เราออกก่อนครับ เพื่อได้ดึง เลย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  เลย ไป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  เลยไปเลยห่างไปเลย ไป อู้
ไปเลย
ไปเลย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  ดูล้อหน้ายุบอยู่นี่ ล้อหน้ายุบเลยดู
ไปไปไป
เอา ดึงสองเพลาเลย
ตามไป
โอ้ขนาดสองเพลาอะไรบ้างยังลื่นดูอ่ะ โอ้อะ ออกได้ไหมเทเลอร์เนี่ยลองถอยดูดิ
แล้วมันไปไหนน่ะ
ฮะ
ดูหน้าหน่อย
เดี๋ยวนี้
ไปจอดตรงนั้นเราเผื่อจะได้
เอา
ถอยไปยาวไหมเนี่ยลูกพี่
ถอยยาวอยู่ ว่าแต่ว่าคันนี้มันจะลื่นไหม ฮะ อะไรนะ บอกว่ายาวเลยยาวเลยยาวเลย โอ้สบายสบาย ได้ไหมได้ไหม เร็ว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  เดินหน้าหน่อยเดินหน้าหน่อย ไม่ลื่นไม่ลื่นแจ๋วเลย เลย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  ขึ้นล้อขึ้นล้อ ตรงตรงตรง ตรงไป ว่าแล้วลื่นแล้วนี่ เฮ้ยไปได้อยู่ตัวนี้ไปได้อยู่ แจ๋วเลย ว้า สุดจัดเลยวะ เบาเลยพี่เบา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  เสียงดังๆหน่อยเสียงดังๆหน่อย ทางไหน ไป ไปตรงไปตรงไป โอเค ไกลอยู่ถอยไปอีก โอเคเดี๋ยวผมขยับรถเก๋งก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับปลอดภัยราบรื่นสวัสดีครับผม